สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเกดจะมาพูดถึง Apple Care บ้างนะคะสำหรับคนที่กำลังจะเลือกซื้อ Macbook สักเครื่องหนึ่งนะคะแล้วก็มีbudget ที่จำกัดหน่อย อาจจะคิดว่าเฮ้ยซื้อ Macbook สักเครื่องหนึ่งเนี่ย Apple Care จำเป็นไหมนะคะ วันนี้เกดก็จะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ตอนที่เกดเลือกซื้อเกดได้เพิ่ม Apple Care ไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมาลงรายละเอียดให้ฟังนะคะว่า Apple Care คืออะไร ซื้อยังไง คุ้มครองยังไงบ้างจำเป็นไหมนะคะ ปกติเวลาเราซื้อเครื่อง Macbook เขาก็จะประกันมาให้อยู่แล้ว 1 ปีใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อ Apple Care เพิ่มเนี่ยเขาก็จะขยายระยะเวลาเพิ่มให้อีก 2 ปีนะคะ รวมทั้งหมดแล้วก็จะเป็น 3 ปีเนาะ ในส่วนของราคา Macbook แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป เริ่มต้นที่ MacBook Air ก็จะถูกสุดนะคะ เริ่มต้นที่ 8,500 บาท MacBook Pro ก็จะอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ ส่วน MacBook Pro 16 นิ้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 13,500 บาท ในส่วนของความคุ้มครองนะคะ เขาก็คุ้มครองในด้านของฮาร์ดแวร์ค่ะ ก็คือตัวเครื่องภายนอกเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแบตเตอรี่อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ตอนที่เราซื้อเครื่องเนาะอะแดปเตอร์ USB-C อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของแรมด้วยนะคะ ประมาณนี้ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เขาก็ยังคุ้มครองในด้านของอุบัติเหตุนะคะ เกิดเราถือเครื่องไปทำงานนอกสถานที่หรือว่ากาแฟหกใส่น้ำหกใส่เนี้ยเขาก็คุ้มครองด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเครื่องภายนอกเนี่ยก็เสียอยู่ที่ 3,300 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของด้านอื่นๆนะคะ ก็เสียเพิ่มอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เขาก็ยังมีบริการช่วยเหลือในด้านของซอฟต์แวร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยอันนี้เชื่อมต่อยังไง หรือว่าแอปพลิเคชันแต่ละแอปเนี่ยใช้งานยังไงนะคะ เราก็สามารถทักไปถามเขาได้ที่เว็บไซต์ของเขานะคะ เดี๋ยวยังไงเกดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถตามไปที่ลิงก์ได้เลย ในนั้นเนี่ยเขาก็จะมีช่วยเหลือพวกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ เราอาจจะโทรไปถามเขานะคะ ส่งอีเมลหรือว่าแชทก็ได้นะคะ ในเว็บไซต์เขาเขียนไว้ว่าจะตอบภายใน 2 นาทีกลับมาที่คำถามของเรานะคะ Apple Care จำเป็นต้องซื้อไหม อันนี้ก็เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยเกดก็ไม่ได้ซื้อ Apple Care เพิ่มนะ เพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างแพงเนาะ แล้วก็เรามีbudget ที่จำกัด ฉะนั้นก็ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ บวกกับลักษณะการใช้งานของเกดเนี่ย ส่วนใหญ่เกดก็จะเล่นอยู่กับที่แล้วก็ไม่ได้เอาไปข้างนอกนะคะ ฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็ประหยัดในส่วนของ Apple Care ไป แต่ว่าสำหรับคนที่แบบเอาไปข้างนอกบ่อยๆ ทำงานด้านนอกอะไรอย่างเงี้ย เกดว่ามีไว้ก็อุ่นใจกว่านะคะ เกิดแบบกาแฟหกใส่น้ำหกใส่อะไรเงี้ย โอ้โห ดีที่สุดก็มีไว้ดีกว่าค่ะ สุดท้ายค่ะวิธีการซื้อนะคะ เราสามารถซื้อพร้อมกันกับเครื่อง MacBook ของเราได้เลยนะคะ หรือว่าจะซื้อหลังก็ได้ แต่ว่าต้องภายใน 60 วันนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์นะคะ หรือว่าที่ App Store ก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ โทรไปก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะในส่วนของ Apple Care ใครมีคำถามอะไรสงสัยนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ส่วนคลิปหน้าเกดจะมีอะไรมาพูดคุยกันอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว